ทอดปลาทู น้ำพริกกะปิ ไข่เจียว พี่น้องจ๋า ราดข้าวสวย มาตอกไข่จ้ะ เฮ็ดไข่เจียวใบกะเพราจ้ะพี่น้องจ๋า เคยกินบ่ ไข่เจียวใบกะเพราพี่น้อง หอมๆ เลยจ้ะ ลูกชายหล้าก็เฝ้าเฝ้าพี่น้องเอ้ย นอนเฝ้าเฮาตลอด เฮาเฮ็ดหยังก็เฝ้าเฝ้า เป็นตาฮักคักจ้ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเด้อจ้ะ เอ๋ใส่แค่น้ำปลากับผงนัวแค่นั้นจ้ะ เทไข่ลงในกระทะที่ฮ้อนๆ เลยจ้ะ น้ำมันเดือดๆ เลยเนาะ หอมหอมพี่น้อง หอมไข่เจียวใส่ใบกะเพราพี่น้องจ๋า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ หอมอีหลีพี่น้องจ๋า เอ๋เจียวกินบ่อยจ้ะ หอมใบกะเพรา โอ้โห สุดยอดจ้ะ เหลืองงามคักจ้ะพี่น้องจ๋า ใกล้จะเรียบร้อยแล้วจ้ะ เจียวแบบว่าเหลืองๆ หอมๆ เลยจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็ตักใส่จานเลยจ้ะพี่น้อง มาทอดปลาทูจ้า เอาใส่ลงในอันน้ำมันที่เฮาเจียวไข่อะจ้ะพี่น้องจ้า บ่ต้องเปลี่ยนน้ำมันจ้ะ น้ำมันเจียวไข่มันหลายเนาะ โอ้ย ปลาทูโตใหญ่ๆ แพ็คหนึ่งเด้จ้ะ สองอันก็คือทูเนาะ เอ๋ซื้อมาแพ็คหนึ่ง 45 บาทเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เอาโตแบบอวบๆ ใหญ่ๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เนื้อแน่นๆ ปลาทูต้องกินเนื้อแน่นๆ ถึงจะแซ่บเนาะ หอมๆ เด้อจ้ะ สุกเหลืองเรียบร้อยจ้า คีบใส่จานไว้เลยจ้าพี่น้องจ้า หอมๆ เลยจ้า เฮ็ดไปก็หิวข้าว เอาพริกสดแดงใส่จ้ะ เฮามาตำแจ่วกะปิกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตำให้พริกละเอียดไปเรื่อยๆ จ้า กะปิ ผงนัว น้ำตาล น้ำปลา น้ำเปล่า ตำ ตำ ตำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ตำไปเรื่อยๆ เลยจ้า มะนาวจ้า บักแข้งเด้อจ้า ใส่ลงไปจ้า ขาดบ่ได้เด้อจ้า คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันอีกรอบจ้าพี่น้องจ้า หอมหอมน้ำพริกกะปิพี่น้องเอ้ย อยากราดข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้องจ้า เฮ็ดไปก็หิวไปเนาะ ตักใส่ถ้วยเลยจ้าพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า โอ้โอ้ หอมแฮง ตักใส่ถ้วยเลยจ้า โอ้ย นั่งตักน้ำพริกกะปิอยู่พี่น้อง ลูกชายหล้าลาวก็อยากออกกล้องเนาะ โอ้ย มาโผล่ข้างหน้าพอดีเลยเนาะ โอ้ย หัวใหญ่ๆ เรียบร้อยจ้า ข้าวสวยลงในจานจ้ะ ใส่ปลาทู ไข่เจียว ราดน้ำพริกกะปิ ตักซิมเลยจ้ะว่าแซ่บแซ่บ